บาดแผลที่ศีรษะเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ถกเสื้อขึ้นหน่อยครับ ขอดูแผลหน่อย ผมจะช่วยนวดเพื่อให้แผลของคุณฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ครับ คุณถอดเสื้อออกสิครับ โอเคไหมครับ ทนไหวไหม ครับ ทำต่อเลยครับ ถ้ามองแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ระวังเรื่องอาหารเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีปัญหาตรงไหนติดต่อผมได้ทันทีเลยครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับ ฉันไปส่งนะคะ เข้ามา เสร็จแล้วเหรอ หมอว่ายังไงบ้าง ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะแกะรอยเย็บออกได้แล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมกลับห้องก่อนนะครับ คุณเช่ากำลังยุ่งอยู่ นายเซ็นสัญญาแล้ว งั้นความสัมพันธ์ของเรามันก็คือเรื่องจริงแล้ว ยังจะเรียกว่าคุณเช่าอยู่อีกเหรอ คิดออกหรือยังว่าจะเรียกว่าอะไร เช่าเชิงหยุน ฉันคิดว่าเขาจะเรียกฉันว่าคุณเช่าต่อไป เหมือนคนอื่นๆซะอีก ฮึ เรียกอีกสิ เช่าเชิง ต่อไปก็เรียกแบบนี้นะ รอยฟกช้ำ เจ็บไปหมด ช่างเถอะ แผลเต็มหน้านายไปหมด เห็นแล้วขยะแขยง ผมสบายดีนะครับ มันก็แค่ดูน่ากลัว ถ้าคุณคิดว่าผมทำได้นะ ใช้อย่างอื่นก็ได้ กลับห้องไปซะ แผลในปากของนายก็ยังไม่หายเหมือนกัน ถังถังนิสัยดีมากค่ะ เลี้ยงง่ายไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ชายจะมารับหนูไหมคะ เมื่อไหร่พี่ชายจะมารับหนูล่ะ อีกสองวันเดี๋ยวพี่ไปหานะ เริ่มดึกแล้วถังถังไปนอนเถอะ ถังถังบอกลาพี่ชายสิ ฝันดีค่ะพี่ชาย ฝันดีนะถังถัง คุณซินหลงกินซุปไก่อีกสักถ้วยสิคะ ขอบคุณครับป้าหุย คุณเช่า เช่าเชิงหยุน เข้ามา ให้ฉันเหรอ ป้าหุยทำมาให้นะครับ ป้าหุยรู้ว่าฉันไม่กินมื้อดึก เขาเอามันมาให้ฉันเอง เพราะ นายกลัวฉันไหม ผมพูดไม่ได้หรอกครับ ในตอนแรกผมกังวลว่าจะทำพลาด กลัวจะตกงาน แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวอะไรมากแล้วครับ คุณเช่าเข้าถึงง่ายกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย ซินหลง ฉันจะไม่บังคับให้นายทำอะไรหรอกนะ แค่ปีเดียวเอง อย่าคิดมากเลย ฉันอาจจะไม่ใช่คนอารมณ์ดีขนาดนั้น แต่ถ้านายไม่ต้องการจริงๆ ฉันก็จะไม่บังคับ นายสามารถรับเงินและออกไปได้ทุกเมื่อ ฉันไม่ชอบกินมื้อดึก ถ้างั้นก็อย่าเอามาเสิร์ฟให้ฉันอีก นายต่างหากที่ต้องกินให้มากขึ้น นายผอมเกินไปแล้ว ความแปลกใหม่ของเขาน่าจะหายไปหลังจากผ่านไปหนึ่งปี ถึงตอนนั้นก็หมดสัญญาพอดี ปีเดียว แค่ปีเดียว คืนนี้นายจะยังนอนที่ห้องรับแขกอยู่ไหม ป้าหุยบอกว่าวันนี้นายขอถุงพลาสติกเหรอ จะเอาไปห่อมือตอนอาบน้ำเหรอ ป้าหุยเขาไม่ให้ครับ เธอบอกให้มาขอความช่วยเหลือจากคุณ ฉันไม่ช่วยฟรีๆหรอกนะ ฉันจะคิดค่าบริการแล้วกัน คุณเช่ามีทรัพย์สินตั้งมากมายแล้ว ทำไมถึงต้องสนใจเรื่องนี้ด้วยล่ะครับ ผมมีแค่ตัวให้คุณ เอาไปสิครับ แค่นี้ก่อนแล้วกัน อาบน้ำแล้วรีบเข้านอนเถอะ ผมช่วยคุณได้นะ นายยังไม่หายดี นายจะช่วยฉันได้ยังไง ปฏิกิริยาของเขาดูน่าอึดอัดมากเลย แต่ตรงกันข้ามมันกลับกระตุ้นความปรารถนาของฉันมากขึ้นไปอีก ที่รัก ฉันรู้ว่านายดื้อรั้น ดื้อมันก็ดี ดื้อมันก็น่าสนใจ หลังจากนี้นายไม่ต้องคอยระแวงฉัน แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ อย่าทำตัวเหมือนเป็นคนนอก พอเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิด พรุ่งนี้ฉันจะให้นายออกไปข้างนอก ออกไปเลือกแหวนแบบที่นายชอบ แล้วฉันจะกลับมาสวมมันให้นาย